มาที่พระเอกหนุ่มจากละครเรื่อง Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจสองคนนี้กันบ้างนะคะ หนุ่มเกรทวรินทร์แล้วก็ท็อปจรณค่ะ ขอพักการถ่ายทำชั่วคราวนะคะ แล้วก็มาแอคท่าเท่ๆ ขึ้นปกนิตยสาร เอฟ สาม Fanclub Magazine ฉบับเดือนพฤศจิกายนคู่กันเป็นครั้งแรกค่ะ
ยังไม่ทันกดชัตเตอร์ถ่ายแบบสองพระเอกหนุ่ม Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจ ที่ขอพักการถ่ายทำทิ้งการสวีทหวานกับนางเอกสาว มาถ่ายปกนิตยสาร เอฟ สาม Fanclub คู่กันเป็นครั้งแรก ก็แอคท่าประชันความหล่อแบบไม่ยอมกัน งานนี้สองหนุ่มแต่งเท่ในชุดสีสันโทนอ่อน ในคอนเซปต์ Men in Deep Color ซึ่งสองหนุ่มบอกว่าไม่เพียงแต่จะได้เห็นภาพเท่ๆคู่กันในปก เอฟ สาม แต่แฟนๆจะได้เห็นทั้งคู่บู๊กันในละครสนันใน Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจค่ะ
ช่วงท้ายๆของเรื่องเนี่ย มันจะเกิดการชุลมุนแล้วจะแยกคู่กัน
ใช่ ไปต่อสู้
เพื่อไปทำภารกิจของแต่ละคน
อ่า
และผมเนี่ยก็ได้แยกไปคู่กับน้องท็อป
อ่า ใช่ฮะ
โอ้โหก็ไปบู๊ล้างผลาญกันสสนั่นพอสมควรในในฉากตอนเราเล่นเนาะมันจะมีแบบฉากที่เราเราต่อสู้เสร็จแล้วเราก็เดินบาดเจ็บกันมา
ก็ไปบู๊กัน ใช่ เออบาดเจ็บ
ปุ๊บแล้วก็ถ่ายไว้อีกเทคหนึ่งคือ เราก็เดิน
เกี่ยวก้อย
จับมือกันออกมา
คืออะไรมันทำไมอย่างนั้นนะ
มันเป็นมันเป็นฉากลับของละครเรื่องนี้ครับ
ใช่
จะหาดูได้ที่ไหนก็ต้องคอยติดตามเอาตามตามอินเทอร์เน็ต
ใช่ครับ
YouTube เออมันมันเป็นมันเป็นกระแสครับนิดหน่อยครับ
ติดตามสองหนุ่มได้ในนิตยสาร เอฟ สาม Fanclub เดือนพฤศจิกายนนี้ จุฑาทิพย์ภักดีกุล รายงาน
พูดอย่างนี้แฟนๆ รอดูเลยนะคะ ฉากเกี่ยวก้อยเนี่ย รอดูหน้าปกนิตยสารไปก่อน